สวัสดีครับ พบกับ The App นะครับ สวัสดีนี้ ขอนำเสนอประเด็นนะครับ เกี่ยวกับเด็กเล่นมือถือนะครับ ยิ่งเด็กที่ชอบดู YouTube อย่างเงี้ยนะครับ ดูนานๆ สายตาก็จะสั้น เป็นปัญหาที่จอประสาทตาหรือแสงจากจอมือถืออย่างเงี้ยครับ มาทำลายดวงตาของเด็กๆได้ครับ ก็ ยิ่งช่วงปิดเทอมอย่างเงี้ยครับ เด็กๆอยู่บ้านไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ ผู้ปกครองหลายคนก็ มือถือไปเล่น นะครับ เด็กก็เล่นดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ดูนานๆจ้องนานๆ สายตาอาจจะมีปัญหานะครับ ทีนี้แก้ไขยังไงดีนะครับ ในตัวของ YouTube เนี่ยมีการตั้งค่านะครับสำหรับเวอร์ชันใหม่เวอร์ชัน13 ที่เพิ่งอัปเดตนะครับ ตั้งค่าว่า ให้เล่น ให้ดูนานๆประมาณสัก15 นาที 30 นาทีหรือเท่าไหร่เงี้ยครับ แล้วก็ ตัว YouTube ก็จะแจ้งว่าพักได้แล้วนะครับ เราก็ให้ลูกหลานพักแล้วก็ค่อยมาดูต่อเงี้ยครับ เพราะว่าถ้าดูไปนานๆอย่างเงี้ยมันอาจจะมีปัญหาเยอะๆกับสายตาก็เป็นได้ครับผม นะครับ ถ้า สงสัยว่า ตั้งค่ายังไงนะครับ เพื่อให้ลูกหลานเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องของตัวนี้ครับ เพราะว่าเด็กเขาติดนะครับ เดี๋ยวลองดูวิธีการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ ไปดูกันเลยครับ
ครับผมอันดับแรกเราก็มาตั้งค่ากันก่อนนะครับ โดยเลื่อนลงมานะครับ กดที่มุมขวาด้านบนนะครับ แล้วก็มาที่ตั้งค่าครับ ครับ จากนั้นครับไปที่คำว่าทั่วไปนะครับ แล้วก็ ไปที่ตัวบนสุดครับ นะครับ เตือนให้ฉันพักสายตาบ้างนะครับ ก็ตั้งได้สูงสุดถึง 180 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะขอตั้ง ประมาณ 15 นาทีต่อครั้งก่อนนะครับ ว่าจะเตือนยังไง ครับ แล้วก็ YouTube ของเราเนี่ยแอป YouTube ที่อยู่ในมือถือเราเนี่ยต้องเป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับ ก็คือเวอร์ชัน 13.17.55 นะครับ ถึงจะเปิดฟังก์ชันตัวนี้ได้นะครับ ทีนี้มาลองดูครับว่าถ้าเล่นไปครบ 15 นาทีเนี่ย นะเนี่ยครับ มันก็จะเตือนบอกเราเลยว่า พักสายตาบ้าง นี่ครับ วิดีโอจะหยุด การทำงานนะครับ เพื่อเตือนเรา แล้วก็จะเตือนอย่างเงี้ยทุกๆ 15 นาทีตามที่ผมตั้งค่าไว้เมื่อกี้นะครับ สามารถกดตั้งค่าคำว่าปุ่มตั้งค่าแล้วก็ไปปิด หรือไปเลือกเวลาให้มันยาวขึ้นหรือสั้นลงได้นะครับ แต่ต่ำสุดก็คือ 15 นาที ทีนี้ถ้าหลังจาก 15 นาทีไปครั้งที่ 2 จะเตือนไหม ก็ยังเตือนอยู่ดีนะครับ พอครั้งที่ 2 คือ 30 นาทีนะครับ 15 นาทีต่อไปนะครับ ก็ยังเตือนอยู่ นะครับ จากนั้น เราสามารถกดปิดเพื่อดูต่อ ได้เลย ครับนะครับพอกดปิดปุ๊บวิดีโอก็จะเล่นต่อนะครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ สำหรับ ใครที่มีลูกหลานที่ติดมือถือติดหน้าจออย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูเผื่อบางทีจะ ช่วยในเรื่องของสายตาหรือว่าสมาธิของเด็กได้นะครับ เพราะถ้าติดมือถือมากก็อาจจะไม่ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามรับชม ยังไงก็ ฝาก กดติดตาม Subscribe ถ้าชอบ กดไลค์หรือต้องการแบ่งปันกดแชร์ให้กับผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ